ขั้นตอนแรกนะคะก็จะมาลง foundation ก่อนก็คือครีมรองพื้นนะคะ ให้ทั่วใบหน้า ก็กดประมาณนี้ค่ะ แต่ก็ถ้า อยากจะให้หน้าแบบเนียนมากขึ้นนะคะ ก็คือสามารถที่จะกดได้เยอะกว่านี้นะคะ ลงคอนซีลเลอร์นะคะ เพื่อปกปิดริ้วรอยใต้ตาแล้วก็แผลเป็นอะไรเงี้ยบนใบหน้ารอยสิวรอยคล้ำนะคะ แล้วป๊อปปี้ก็จะลงด้วย แป้งพัฟนะคะ โดยใช้แปรงนะคะเกลี่ยให้ทั่วใบหน้า ป๊อปปี้จะไม่ใช้เป็น ฟองน้ำนะคะ จะใช้เป็นแปรงเพราะว่ามันจะ เป็นธรรมชาติมากกว่าค่ะ ทาให้ทั่วใบหน้าแล้วก็ ลำคอนะคะ หน้ากับคอจะได้เป็นสีเดียวกัน ต่อไปก็จะมาเขียนคิ้วนะคะ พี่จะใช้ดินสอเขียนคิ้วนะคะ วาดกรอบคิ้วก่อน ก็คือด้านล่างและด้านบน ให้เป็นรูปที่แบบรูปคิ้วที่เราต้องการนะคะ หลังจากที่วาดกรอบคิ้วของเราเสร็จแล้วนะคะ พี่ก็จะใช้สีน้ำตาลสีนี้นะคะ แล้วก็ใช้แปรงหัวตัดแบบนี้นะคะ แตะที่สีน้ำตาลนั้น แล้วก็ ทาลงไปที่คิ้วของเรา มันก็จะทำให้คิ้วของเราดูเป็นแบบ ธรรมชาติมากขึ้นนะคะ มันจะแบบไม่แข็ง ก็เนื่องจากวันนี้เนี่ยจะทาปากสีแดงนะคะ เพราะฉะนั้นป๊อปปี้ก็จะไม่เน้นที่ดวงตาเนี่ยให้แบบเป็นสีที่เข้มมากมายนะคะ ก็จะใช้เป็นสีออกแบบ ขาวๆแบบ เงินเงินอะไรประมาณนี้มากกว่า เราจะได้ไปเด่นที่ลิปสีแดงนะคะ ก็จะใช้ อายแชโดว์ครีมนะคะ สีขาวมุก แล้วก็จะมีประกาย glitter นิดนึง ทาที่เปลือกตาทั้งสองข้างนะคะ ตั้งแต่หัวตาจนถึงหางตา แล้วก็ด้านล่างด้วยค่ะ หลังจากนั้นนะคะป๊อปปี้ก็จะลงสีขาวนะคะ ประกายมุกนะคะ แบบเป็นอายแชโดว์แบบนี้นะคะ ทาทับที่เปลือกตาอีกทีนึงนะคะ เบาๆ แล้วก็จะทาตรง บริเวณหางคิ้วโหนกคิ้วตรงนี้ค่ะ นิดนึง และต่อไปนะคะป๊อปปี้ก็จะ มาใช้สีเทาแบบนี้นะคะ มันจะไม่เข้มมากนะคะ จะทาบน เปลือกตา คือตรงชั้นพับตาสองชั้นตรงนี้นะคะ มันก็จะทำแบบมันจะเน้นให้แบบ ตาของเราอะค่ะดูเด่นมากขึ้น แล้วก็รอยพับของตาสองชั้นนะคะ ก็จะชัดมากขึ้น เพราะว่าเราเป็นคนที่แบบตาสองชั้นไม่ได้แบบเด่นมากนะคะ ก็ป๊อปปี้จะมาทำอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็ไล่จากหางตาขึ้นไปนะคะ ถ้าเหมือนกับการคัดเบ้าตานะคะ ก็จะได้เป็นสีเทาอ่อนๆนะคะ แล้วตอนนี้นะคะก็มาถึงขั้นตอนที่สำคัญมากๆที่ทำให้สาวหมวยๆแบบนี้นะคะ ตาตีๆแบบนี้นะคะ ดูตาดวงตาเนี่ยคมโตขึ้นนะคะ จะสังเกตว่าตอนนี้ตาสองข้างของป๊อปปี้นะคะ ดูโตไม่เท่ากันนะคะ ข้างนี้ก็คือกรีดอายไลเนอร์เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เขียนขอบตาล่างเรียบร้อยแล้วด้วย เดี๋ยวเรามาดู ฝั่งนี้กันเลยนะคะ ก็จะใช้นะคะเป็นอันนี้เป็นอายไลเนอร์นะคะของ Intuit นะคะ นี้เพิ่นว่าไปเที่ยวที่ปีนังแล้วก็เขามีแบบ โปรโมชั่นซื้อ1แถม1ก็เลยแบบรีบไปสอยมาทันทีนะคะ ก็คือจะกรีดวันนี้จะกรีดแบบว่าเส้นใหญ่หน่อยนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ได้เน้นสีตาเราจะเน้นที่แบบดวงตาแล้วก็ที่ลิปสีแดงนะคะ ก็เริ่มกรีดจากหัวตาตรงนี้ไปจนถึงหางตา หางตาสังเกตนะคะป๊อปปี้จะตวัดขึ้นแบบนี้นะคะ เพื่อให้ดูแบบเป็นสาวเปรี้ยวนะคะ ถึงตรงปลายก็ตวัดเหมือนเป็นปีกขึ้นไปแบบนี้นะคะ สามารถลากยาวๆได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะติดขนตาปลอมอีก นะคะ จากที่กรีดอายไลเนอร์ด้านบนเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีเขียนขอบตาล่างกันนะคะ เขียนตั้งแต่ตรงนี้จนถึงตรงนี้เลยนะคะ พยายามเขียนให้ชิด ขอบตามากที่สุดเลยนะคะ ออกมาเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นนะคะ ป๊อปปี้ก็จะใช้ อายแชโดว์นะคะ สีเทา นะคะ อันนี้ ก็จะมา เบลนที่ หางตาตรงนี้นะคะ ให้แบบดวงตาตรงนี้มันดูแบบ กว้างมากขึ้นนะคะ ป๊อปปี้จะเบลนที่หางตาอย่างเดียวนะคะ ตรงนี้ ไหมคะ ตรงตาตรงนี้มันจะดูกลมมากขึ้น อันนี้เพิ่มนิดนึง ส่วนด้านบนนะคะ ป๊อปปี้ก็จะ เบลนตรงหางตานิดนึง เป็นการเน้นตรงหางตา นะคะ สังเกตว่าตอนนี้นะคะ ดวงตาเนี่ยดูแบบคมโตชัดขึ้นนะคะ แบบ ดูดีขึ้นอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ขั้นตอนต่อไปก็ดัดขนตาปัดมาสคาร่าแล้วก็เตรียมติดขนตาปลอมกันนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาติดขนตาพร้อมกันนะคะ ตอนนี้เนี่ยฝั่งเนี้ยป๊อปปี้ติดเสร็จแล้วสังเกตว่าโหตามันจะแบบ ดูหวานแล้วก็แบบโตมากขึ้นนะคะ เรามาดูฝั่งนี้กันเลยค่ะ พอวางขนตาลงที่ขอบตาเสร็จแล้วนะคะ ก็ ค่อยๆติด ที่ ขอบตาของเรา แล้วก็จับนิดนึง ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ปัดแก้มนะคะ ก็ยิ้มแล้วก็ปัดที่โหนกแก้มของเราค่ะ ต่อไปนะคะป๊อปปี้ก็จะมาไลท์สันจมูกของเราให้ดูโด่งขึ้นนะคะ รวมถึงการสร้างมิติให้กับหน้าของเราให้ดูเรียวขึ้นค่ะ แตะที่สีน้ำตาลนะคะ เริ่มตั้งแต่ ตรงนี้เลยค่ะ ถ้าแบบว่าต้องไปงานกลางคืนนะคะ หรือว่าถ่ายรูปอะไรแบบนี้นะคะ ก็ไลท์ได้เยอะๆเลยค่ะเห็นไหมคะ มันก็จะแบบดูมีมิติมากขึ้น แต่ถ้าแบบเราแบบแค่ออกไปเดินเที่ยวไปทำงานก็ไม่ต้อง ใส่เยอะนะคะ มันจะดูแบบลิเกมากเกินไปนิดนึง ถ้าเกิดแบบดูเข้มใช่ไหมคะ ก็เอานิ้วอะไรเนี่ยแหละค่ะ เกี่ยเอา โอเค อย่าลืมที่ปีกจมูกด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็จะมา สร้างมิติให้กับโครงหน้านะคะ ไม่ต้องไป ผ่านมือหมออะไรทั้งนั้นนะคะ ทำเองแตะที่สีน้ำตาลเหมือนเดิมนะคะ ที่ใช้ไฮไลท์สันจมูก แล้วก็เริ่มที่ ตรงหน้าผาก ขอบหน้าผากเอาตรงนี้ค่ะ ขมับใช่ไหม นี่ปุ๊บ แล้ว ก็มาที่ใต้แก้มของเราอะนะคะ ก็ทำปากแบบนี้ นี่ตรงนี้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวไปก็ ปัดนิดนึงเช็ดๆ และที่ตรงนี้สำคัญมากเลยค่ะ คางจะเล็กลงก็ นี่เลยค่ะ ไหลลงไปตรงนี้เลย จริงๆแล้วมันก็คือจะเป็นรูปตัว E นั่นเองอย่างเงี้ยค่ะ E พิมพ์ใหญ่ นะคะ แล้วก็ทำอีกข้างหนึ่ง มาลงไฮไลท์กันดีกว่านะคะ ก็บริเวณ T-zone แล้วก็ บนโหนกแก้มนะคะ แล้วก็สันตรงสันจมูก หน้าเราจะได้แบบดูแบบวาวๆดูมีสุขภาพดีนะคะ ถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ คือการเขียนขอบปากแล้วก็ลงลิปสีแดงกันนะคะ ก็ใช้ดินสอเขียนขอบปากลิปไลเนอร์นะคะ วาดแบบรูปปากของเราก่อน ด้านล่างนะคะ ด้านล่างเนี่ยก็คือแบบวาดต่อจาก ริมฝีปากด้านบนเลย นะคะ ให้มันชิดติดกันนะคะ เป็นรูปตัว O นะคะ อย่าให้แบบ อันนี้ด้านบนท่อนหนึ่ง ด้านล่างอันท่อนหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะ มันจะดูไม่สวย ต่อจากนั้นก็ลงลิปสีแดงต่อได้เลยนะคะ ต้องทาแบบว่าให้เข้าไปข้างในตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวพอยิ้มหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบ ตรงนี้จะแดงแต่ว่าตรงข้างในอะค่ะ มันยังเป็นสีชมพูของริมฝีปากเราอยู่เนี่ยนะ มันก็จะแบบดูไม่สวยนะคะ เรียบร้อยกับการทาเล็บสีแดงค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตามชมคลิปการแต่งหน้าทาปากสีแดงนะคะ ในลุคแบบไปเที่ยวปาร์ตี้กับเพื่อนๆนะคะ หรือว่าไปงานเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถ้า มีคำติชมอะไรก็ เขียนคอมเมนต์กันได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปทำผมที่จะไป กับชุดนี้ของ Poppy ในคลิปถัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย